ก็มันจะมีคุณป้าคนนึง ซื้อหุ้น แล้วทีนี้แกลืมนะแกลืมว่าซื้อหุ้นตัวนี้มานะฮะ ก็ หุ้นที่แกซื้อคือหุ้น ตัวนี้ฮะ SCC ฮะ แกซื้อไว้ล้านหนึ่งล้านหุ้นนะตั้งแต่ไอ้หุ้นเข้าตลาดนะตั้งแต่หุ้น IPO นะก็แกซื้อเนี่ยตั้งแต่ปี 2518นะฮะ เดือนเมษายน 2518 เป็น วันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะเป็นวันที่ไอ้ SCC อ่ะมัน IPO ตอนนั้นคือ IPO หุ้นละบาทครับแกก็ซื้อแล้วแกก็ถือฮะ ถือมาเรื่อยๆฮะแล้วแกก็ลืมมันไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือแกลืมมันไปนะฮะแล้วอย่างที่เราเห็นนะฮะอันนี้คือจะเป็นกราฟของ IPO นะฮะของกราฟผมมันจะหลังสุดได้แค่ปี 1992 นะฮะเป็นวันที่ 1 เดือน 1 เนาะปี 1992 ณ วันที่ 1 เดือน 1 1992 เนี่ย หุ้นอยู่ที่ 62.8 บาทฮะแปลว่าตอนนั้นเนี่ยแกจาก 1 บาทนะฮะมาเป็น 60 บาทแล้วฮะ ตั้งแต่ปี 2518 อ่ะ นะแกก็ถือมาเรื่อยๆแล้วแกก็ลืมนะ ก็ถือมาระหว่างนั้นหุ้นก็ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงเนาะ จาก 60 บาทขึ้นไปเป็น 140 กว่าบาทนะฮะแล้วมันก็ตกเจอไอ้ตัวต้มยำกุ้งนะฮะ ตกไปเหลือประมาณสัก30 บาทประมาณนี้ฮะณตอนนั้นพอร์ตแกนะ140 ล้านนะเหลือ30 ล้านนะ ถ้าแกเปิดดูพอร์ตเนี่ยใจเสียไหมฮะเป็นถามคุณคนปกติเลยฮะใจเสียไหมฮะ แต่แกไม่ใจเสียฮะเหตุผลเพราะว่าแกไม่รู้ฮะ ราคามันจะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยแกไม่ได้รู้ด้วยเลยฮะแล้วแกก็ถือไปเรื่อยๆซึ่งระหว่างนั้นน่ะแกได้ปันผลเรื่อยๆเลยนะฮะ ปันผลมากปันผลน้อยมันแล้วแต่ปีเนาะแต่ว่าระหว่างนั้นคือแกได้ปันผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยว่างั้นเถอะ นะฮะแกก็ถือไปเรื่อยๆนะฮะถือผ่านปีไอ้ต้มยำกุ้งไปนะก็จะเป็นปีไอ้2007นะฮะก่อนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เนาะ ราคาหุ้นก็ขึ้นไปถึง270กว่าฮะ272ถึง286นะฮะณเวลานั้นคุณป้าก็มี280ล้านเรียบร้อยฮะโดยที่แก ลืมนะไม่ได้ถืออะไรเลยนะฮะ แล้วพอเจอวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย ไอตัว280ล้านของแกฮะก็ตกอีก ตกอีกเหลืออยู่80กว่านะ80กว่าบาทนะก็แกตอนนั้นฮะ270ล้าน หรือ286ล้านเหลืออยู่80ล้านฮะเป็นคนปกติใจเสียไหมฮะ2รอบแล้วนะ เป็นอันเนี้ยคือเรื่องปกติในตลาดหุ้นนะฮะ เป็นเรื่องที่แบบจาก280ล้านเหลืออยู่80ล้านได้ ด้วยหุ้นดีด้วยนะอันนี้คือเรื่องปกติแมนเลยนะ แล้วแกก็ ด้วยความที่แกไม่รู้ฮะแกก็ถือไปอีกนะผ่านปีไอตัว hamburger crisis ไปปี 2008 เนาะแกก็ถือไปเรื่อยๆนะฮะ มาถึงปีไอ้2015ฮะอันนี้เดือนเมษายนนะฮะวันที่1เมษายน2015เนาะดูราคาหุ้นสิฮะ 538นะฮะณวันนั้นแก100 ล้านใช่ไหม200 ล้านเนาะตอนแฮมเบอร์เกอร์เนาะ วันนี้นะ500 ล้าน538 ล้านนะฮะอันนี้คือราคาของหุ้นที่แกถืออยู่นะฮะแกมีล้านหุ้นนะฮะ และสิ่งที่แกทำก็คือ ถือลืม ฮะไม่ได้ขายฮะถือแล้วก็ลืมแล้วก็ได้ปันผลเรื่อยๆเนี่ย ถามว่าแกทำงานอะไรไหมแกก็ทำงานอะไรของแกตามปกติ สิ่งที่แกถืออยู่นะจากมูลค่า1 ล้านนะณ วันที่1เดือน4ปี2015เนี่ย แกถือสิ่งที่มีมูลค่า538ล้านบาท นะครับอันนี้คือสิ่งที่ คนรวยขึ้นจากตลาดหุ้นเขาทำกันนะก็คือซื้อถือ แล้วบังเอิญลืม หรือบางคนเนี่ย ตั้งใจเลยแหละซื้อถือแล้วเขาทนรวยไง คนส่วนใหญ่เขาทนรวยไม่เป็น ฮะมันก็เลยไม่ไปถึงจุดนั้น ถามว่าจะมีหุ้นแบบนี้อีกไหมบอกได้เลยว่ามีฮะแต่ถามว่าเป็นตัวไหนอันนี้หมอเองก็บอกไม่ได้นะฮะเนี่ยฮะ ราคาลงมาละเหลือ324 บาทตอนปี2020นะฮะปัจจุบันนี้ ไอ้ SCC เนี่ยเหลืออยู่240กว่าบาทนะ247 248ประมาณนี้ฮะถามว่ามันถูกหรือยังต้องบอกว่าในรอบ10ปีเนี่ยมันถูกแล้วเมื่อเทียบกับ10ปีที่ผ่านมานะฮะจาก500กว่าเหลืออยู่240ถามว่ามันจะลงไปได้อีกขนาดไหนบอกได้ว่าไม่รู้นะระยะสั้นเนี่ยไม่รู้ ถามว่าระยะยาวมันจะขึ้นไหมอันนี้ บอกไม่ได้เหมือนกัน นะแต่ว่าถามว่าเป็นราคาเนี้ยน่าซื้อหรือยังก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันก็น่าซื้อที่สุดในรอบ10ปีแล้วนะ อันนี้ผมบอกได้นะก็ ตัวหมอเองก็ จัดไปแล้วนะฮะ ถามว่าดอยหรือยังก็ดอยไปเรียบร้อยแล้วนะดอยตั้งแต่300แล้วแต่ถามว่าราคาหุ้นจาก300ลงมา240เนี่ยหมอต้องสนใจอะไรไหมถามว่าสนใจไหมมันก็สนใจอยู่เห็นแล้วมันก็ใจเสียอยู่แต่ในระยะยาวเนี่ยถ้ามันเป็นขาขึ้นเนี่ยหมอก็อาจจะได้แบบ500บาทคืนมาไหมหรืออาจจะนิวไฮไหม บอกไม่ได้เหมือนกันนะ ซึ่งระหว่างนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือปันผลฮะเนี่ยฮะปัจจุบัน247 บาทนะประมาณนี้ก็ อันนี้เป็นเรื่องของการลงทุนในหุ้นนะที่เป็นธรรมชาติเลยนะ